สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ดวงมงคลชีวิตกับผม โหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยครับ กับแนวทางการเสริมเติมแต่งในดวงชะตา เดี๋ยวนะครับ ผมจะบอกข่าวดี 4 ข่าวดี ข่าวดีแรกก่อนนะครับ ผมนะครับ จะเปิดสอนให้น้องทีมงาน ให้พี่โรสพี่นัทนะครับ เปิดสอนร้อยมาลัย ไม่ใช่คำนวณเลขมงคลนะครับร้อยมาลัยก็คือสอนเนี่ยครับ สอนร้อยลูกเต๋า <laughs> ขอโทษจะพูดถึง อันที่สองนี่แหละลูกเต๋าครับ ก็คือ เราครับจะเปิดสอน ร้อยหิน สำหรับผู้ที่สนใจ คุณจะไม่มี ลูกนิมิตมาก็ได้ คุณเอามาแต่ตัวก็ได้ หรือคุณจะอยากมาเรียนรู้ว่าเขาร้อยหินยังไง เราสอนให้คุณฟรีกำลังหาที่สอนอยู่นะครับ รอให้โควิดซาซานิดนึงนิดเดียวครับ สอนฟรี เน้นย้ำสอนฟรี ถ้าเกิดใครมีหินอยู่แล้ว มา เอาหินมาด้วย แต่ถ้าเกิดใครไม่มีก็มาอุดหนุนพี่นัดพี่รถละกันพูดกันตรงๆเนาะแต่เราสอนฟรีอย่าลืม แต่ถ้าเกิดคนมาเรียนจะได้อะไร ในจุดนั้นบ้าง แน่ๆเลยครับ คุณร้อยเป็นแน่นอน บางคนร้อยแล้วเอ๊ะอาจารย์ทำไมไม่ตึง มันหย่อนหย่อนยันยัน <laughs> แกเหมือนโหวิศวะนี่แหละ ใช่ครับมันต้องมีเทคนิค ทุกอย่างทุกศาสตร์มีเทคนิค ถ้าเกิดคุณรู้เทคนิค คุณไปประยุกต์ใช้แน่นอน สอนฟรีมาเดี๋ยวตัว 2 จะเปิดสอนลูกเต๋าพยากรณ์ฟรีสำหรับใครที่ มีหนังสืออยู่แล้ว เอาหัวใจมา ส่วนใครไม่มีลูกเต๋ามาเรียนฟรี เน้นย้ำนะ ฟรี คุณ มาเรียน คุณได้อะไรในการเรียนฟรีบ้าง คุณเอาไปประกอบอาชีพผมคุณเลยสำหรับผู้ที่อยากรู้โหราศาสตร์ รู้ลูกเต๋า คุณเก่งลูกเต๋าพยากรณ์ คุณเก่งโหราศาสตร์แน่นอน นะครับ เพราะอาศัยดวงดาว ล้วนๆ เทคนิคต่างๆ ทิศสี ข้อดีข้อเสีย คุณจะได้รู้ในวันนั้น สอนฟรีกับ เปิดสอนสูตรลับเลขมงคลมหาเศรษฐี ปฐมบรมครูอยู่ในนี้จะมีอยู่แล้วนะครับ3สูตร แต่ในนี้ทั้งเล่มจะมีทั้งหมด8สูตร สอนทาง ช่องทางอินเทอร์เน็ตนี่แหละครับ ช่องทาง ซูมรับ 50 ท่านนะครับ สอนฟรี คุณได้ประยุกต์ใช้แน่นอน เขาสอนกันทั่วไป 8,000 ถึง 10,000 ให้รู้เลยนะครับ แต่ผมสอนฟรี ทำไมสอนฟรี 3-4 วิชานี้อาจารย์ ตายไปแล้วผมก็ไปไม่ได้ 1 ข้อ 2 ผมจะตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เอาไปเลยครับ มันไม่มีประโยชน์ ที่จะ ตายไปแล้ว ไม่ได้ทำคุณให้กับใครเลย อย่างน้อยคุณเอาไปใช้ไปประยุกต์ใช้ ผมไม่อยากให้คนโดนหลอกนั่นเอง อ่ะเรามาเริ่มครับ วันนี้ว่าด้วยลูกเต๋าพยากรณ์ประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2565 โอ้ข้าแต่พระพิฆเนศวรผู้ศักดิ์สิทธิ์ขอจงเสกลูกเต๋านี้ให้มีชีวิตและจิตใจแห่งพระองค์ท่านมาสถิตด้วยนะโมพุทธายะนะมะปะทะจัปปะกสะนาชารีติด้วยเทินนะเจ้าค่ะสาธุสาธุ พุทธังจงเปิดเถิดธรรมังจงเปิดเถิดสังฆังจงเปิดเถิดเปิดทิพเนตรทิพเกตทิพกันทิพกายาทั้งหลายนั่นจงเกิดเปิดนะโมพุทธายะนะมะปะทะเอหิเอหิมะมะมามาสุกาลิยะให้องค์เทพเทวาให้องค์เทพเทวีมาประทานพรแก่ทุกผู้ทุกนามที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์ด้วยเถิดนะเจ้าค่ะสาธุพุทธังจงเปิดเถิดธรรมังจงเปิดเถิดสังฆังจงเปิดเถิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดความเป็นสิริมงคลให้เพิ่มพูนพูนผลไปแก่ทุกผู้ทุกนามด้วยเถิดนะเจ้าค่ะสาธุสา ธุ เรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ลูกเต๋าพยากรณ์จะบอกความเป็นมงคลกับคุณอย่างไรบ้างนะครับทอยได้หลุมนูน ในหนังสือ ลูกเต๋าพยากรณ์ครับเขียนว่าหลุมนูนนี่คือดาวพระเกศดังนั้น ถ้าเกิดคุณอยากไหว้ อยากสร้างความเป็นมงคลในเรื่องจิตตานุภาพพรานุภาพให้คุณจุดธูป9ดอก ถวายเงิน9บาท หันหน้าหรือบ่ายหน้าทิศอันเป็นมงคลที่พระเกศหรือหลุมนูนสถิตอยู่ ทางทิศเหนือ วิงบอนอ้อนวอนทวยเทพทั้ง16ชั้นฟ้า แต่ถ้าเกิดโอ้อาจารย์เยอะเหลือเกิน16ชั้นฟ้าเอาระบุได้ไหมว่าองค์ใดองค์หนึ่งได้ไหมมี นั่นก็คือ พระศิวลีหรือพระสังกัจจายหรือพระมาลัย หรือ เจ้าแม่กวนอิมหรือพระโพธิสัตว์ต่างๆนั่นแหละครับคือสิ่งอันเป็นมงคลของคุณสีอันเป็นมงคลก็คือสีขาวหรือสีทอง มาดูกันต่อครับสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ทอยได้เลข1สีมงคลก็คือสีแดง นิ้วมงคลก็คือนิ้วหัวแม่มือข้างขวา ถ้าเกิดใครมีแหวนไม้ เราสามารถสวมแหวนไม้ได้ ผู้ใหญ่จะได้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือเกี่ยวกับหน้าที่การงาน ถ้าเกิดคุณมีพลอยสีม่วง คุณจะได้เด่นได้ดัง กล้า กล้า อึดอดทน วัดใจ ถ้าเกิดคุณมีพลอยสี ฟ้าทำอะไรแล้วเนี่ยครับจะได้มีผลประโยชน์ คนจะได้รักคุณหนุนดวงชะตาของคุณนั่นเอง และณปัจจุบันพระอาทิตย์ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ สถิตอยู่ณราศีพฤษภ ให้คุณหันหน้าไปทางทิศใต้ วิงวอนอ้อนวอนพระอินทร์หรือพระอรุณอมรินทร์หรือท่านท้าวสักษะจุดธูป6 ดอก ลองดูนะครับ มาดูกันต่อครับสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ทอยได้เลข3อังคารว่ากล้าอังคารว่าขยัน ฝึกความขยันเข้าไว้ขันอาสาคนอื่นเยอะๆความสำเร็จ เกิดขึ้นแน่นอน อังคารถ้าเกิดคุณอยากแต่งหน้าให้จมูกเด่นเข้าไว้หรือ ก่อนจะทำอะไรหายใจลึกๆสูดอากาศให้เพียงพอเพราะอังคารว่าลมที่มันสร้างคุณนะครับมีพลังปอดเกิดขึ้นและนิ้วเป็นมงคลของคุณคือนิ้วกลางข้างขวาคุณสามารถเสริมเติมแต่งโดยการสวมแหวนไม้นั่นเองจะได้มีผลประโยชน์เกิดขึ้น ถ้าเกิดคุณสวมแหวนสีไพลินหรือแหวนนาคทำอะไรจะแก้วคล่องว่องไวกล้าฉะฉานทำอะไรเป็นเงินเป็นทอง ลองหาผสมใส่อยู่นะและทิศอันเป็นมงคลณปัจจุบันนี้ สถิตอยู่ณราศี กุม และก็ย้ายมาสู่ราศีมีนณปัจจุบัน คุณสามารถหันหน้าไปทางทิศเหนือได้เกิดมรรคเกิดผลเกิดฤทธิ์เกิดเดชแน่นอนสีเป็นมงคลก็คือสีชมพู มาดูกันต่อครับสำหรับ ผู้ที่เกิด วันพุธ มาดูกันครับ เลขมงคล ในการออกทอยลูกเต๋า เขาจะชี้นำชี้ทางให้เกิดมรรคเกิดผลก็คือทอยได้เลข9เหมือนกับหลุมนูนเป๊ะทุกอย่างนะครับให้รู้เลยว่าถ้าเกิดเราจะ โอ้โหอาจารย์แต่งหน้าได้ไหม ทำไงก็ได้ให้หน้าผากคุณน่ะกว้างๆเข้าไว้เพราะความกว้าง คือพระเกศ แคบคือมัตยูเปิดเนตรเลยครับเปิดเข้าไปเปิดหน้าผากไปกว้างๆล้างหน้าล้างตาบ่อยๆถ้าดวงไม่ดีสำทับลงไป หันหน้าไปทางทิศเหนือจุดธูป9ดอกนั่นเองครับ นิ้วมงคลนี่คือนิ้วนางข้างขวาเราสามารถหาแหวนทองมาสวมใส่ แล้วก็ระลึกถึงโอ้ข้าแต่ พระเกศผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือโอ้ข้าแต่ทวยเทพทั้งหกชั้นฟ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ ทรงโปรดให้สิ่งที่ลูกวิงวอนอ้อนวอนครั้งนี้เกิดมรรคเกิดผลด้วยเถิดนะเจ้าค่ะเท่านี้เกิดมรรคเกิดผลแน่นอนครับลองดูนะมาดูกันต่อครับสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส ทอยที่หลุมนูนเช่นเคยครับ เรา ได้ทุกรูปแบบแล้วขออย่างเดียวครับขอให้คุณนะครับปรุงจิตปรุงใจระลึกถึงสิ่งดีๆสิ่งอันเป็นมงคลระลึกถึงพระระลึกถึงเจ้าก็ได้ระลึกเหลือบโอ้โหอาจารย์ ถ้าเกิดอยากจะไหว้ครับพระเกศเขาไปไหว้กันที่ไหนอาจารย์ไม่เคยพูดสักทีเลย ศาลจีนศาลเจ้าที่เจ้าอยู่เยอะๆถ้าเกิดไปชลบุรีสมมติเทพนาจาสถิตอยู่แต่ว่าโอ้โหไหว้ทุกเทพเลยนั่นแหละคือว่ารวมเทพชุมนุมเทพหรือเทพเจ้ามังกร อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เขาเป็นสื่อกลาง ในการที่แบบ อยู่ โลกณปัจจุบันกับทวยเทพข้างบน ลองไหว้ดูนะครับผมเชื่อว่า เทพเจ้าช่วยเหลือคุณแน่นอน มาดูกันต่อครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ทอยได้เลข6โอ้โห วันศุกร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งเงินทองเทพเจ้าแห่งความรักความสุขอยู่แล้ว ทอยได้เลข6เนี่ย ทิศอันเป็นมงคลของเลข6ตอนนี้อยู่ทิศเหนือเพราะดาวพระศุกร์สถิตอยู่ณราศีมีนสีมงคลก็คือสีฟ้านิ้วมงคลคือนิ้วหัวมือข้างซ้าย เราสามารถหาแหวนเพชรแหวนพลอยสีแดงหรือ เราสามารถหาแหวนสีชมพูก็ได้มาสวมใส่ทำอะไรจะได้เป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรเกิดมรรคเกิดผลขยันขันแข็งมากยิ่งได้เงินเยอะ ถ้าเกิดเราหาแหวนหยกมาสวมใส่พูดจาอะไรจะได้มีคนเชื่อคนฟังหรือตอนนี้ครับ มีคนบอกว่าอาจารย์อาจารย์ หนูอยากเป็นคนของสังคมอยากเป็นที่ชื่นชมยินดีของเหมือนผู้ว่าการเมืองเป็นผู้ว่า จากสมัครเป็นผู้ว่าเป็นคนสำคัญเงี้ยเราก็ลองหาแหวน สีเขียวหรือแหวนหยกหรืออะไรที่เป็นสี เขียวทรงเขียวทองมาสวมใส่นิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายเข้าไว้ พูดอะไรไปปราศัยคนจะได้มีคนเชื่อคนฟัง อย่าลืมนะนี่คือกลเม็ดเคล็ดลับอย่างดีเลยครับ มาดูกันต่อครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ทอยได้เลข8แปลว่าแคล่วคล่องว่องไว โชคใหญ่มาถึงดวง เปิดโชคยังไงดีอาจารย์ 1ถ้าเกิดไหว้ให้จุดธูป12 ดอก หันหน้าไปทางทิศตะวันออกไหว้1พระราหูก็ได้ ไหว้พระพิฆเนศก็ได้ ไหว้เทพเจ้าไฉชิงเอี้ยก็ได้ หรือใครมีน้ำเต้านะครับ ที่ บูชาจากเราไปอ่ะเราลองเสริมเติมแต่งด้วยตาดู หรือโอ้อาจารย์ กลัวแตกเพราะศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินเราก็เอาไปติดไว้หน้ารถก็ได้หน้าบ้านก็ได้ วันหนึ่งดูซิว่าน้ำเต้าจะให้โชคกับคุณอย่างไง หรือแม้กระทั่งว่า ใครนะครับที่มีกำไล หรือนะครับต้องบอกว่ากำไลนะครับ หรือนะครับเนี่ยครับ ลูกนิมิตณเงินณเศรษฐีมหาโชค เป็นสำริดเนี่ยครับก็คือดาวราหูครับ สามารถเอาไปแขวน เอาไปติด เอาเป็นกระดุม หรือเป็นข้อมือ หรือนะครับ เอามาใส่มือ แล้วก็ท่อง คาถาที่เราให้คุณไป ผมเชื่อว่า ราหูเนี่ยเป็นเทพเจ้า แห่งการเปลี่ยนแปลง แห่งพลิกจากไม่มีเป็นมี เสริมดวงตาคุณได้แน่นอน อย่าลืมนะ ถ้าเกิดใครได้วัตถุมงคลไป คุณจะได้อันนี้เป็นมงคลของคุณ คุณจะได้แหวนเป็นมงคลของคุณ คุณจะได้กำไลอันเป็นมงคลของคุณไปเนี่ยครับหมั่นปรุงจิตปรุงใจคาถาก็ได้ไปแล้วจำอะไรไม่ได้ อยากได้เงินได้ทองกับมีดเตพาหูหาติก็ได้ เกิดมรรคเกิดผลแน่นอน วันนี้ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิต ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ 37,000 ท่านแล้ว แล้วก็ทุกคอมเมนต์ ผมก็ตอบทุกคอมเมนต์ด้วยตัวเอง แล้วก็ บางสิ่งบางอย่าง ทุกคนถามไปว่าอาจารย์ หาฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ให้หน่อย การหาฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ สิ่งที่ถูกต้องที่สุด ไม่ใช่ว่าคุณนะครับ ได้หนังสือเล่มหนึ่งมา ได้ปฏิทินเล่มหนึ่งมา แล้วคุณไปเปิดปฏิทินว่าวันนี้เป็นวันดีไม่ได้ครับ ต้องใช้ดวง บ้านนี้เหมาะกับคุณ บ้านนี้ทำไมเหมาะคุณ รถสีนี้ทำไมเหมาะกับคุณ รถสีนี้ทำไมเหมาะกับคุณ แฟนคนนี้ทำไมเหมาะกับคุณ เขาต้องใช้ดวงของคุณนั่นแหละ เพราะดวงของคุณสำคัญสุด นะครับ การให้ฤกษ์สำคัญมากๆ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตาม ผมและทีมงานดวงมงคลชีวิต สวัสดีครับ